VTuber ถามมาต่อไป
เย้
งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรเหรอคะ
วาโดกระเด้น woofna
ชื่อเล่นล่ะ
woofna
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็นจ่าฝูงหมาป่าที่เลือกง่าย
วันเกิดล่ะ
ยี่สิบเจ็ดพฤษภา
อายุล่ะ
สิบสี่
เพศของคุณล่ะ
เพศหญิง
สูงเท่าไหร่เหรอ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
มาจากที่ไหนงั้นเหรอ
มาจากป่าในสวนดอกไม้
จุดเด่นเหรอคะ
สีเทามั้ง
กระทันหันไปหน่อยช่วยพากย์ให้ฟังหน่อยค่ะ ช่องทางหลักเหรอคะ ตอนทักทายเหรอคะ
YouTube ให้มาโดกระเด้นวูฟน่า
ต่อจากนั้นล่ะ
จ้าเน
โอชิมัตล่ะ
นี่
แฮชแท็กไลท์ล่ะ
นี่
fan art ล่ะ
นี่
fan name ล่ะคะ
มาปุย
สีที่ชอบล่ะคะ
สีเทา
งานอดิเรกล่ะคะ
เต้นร้องเพลง
คุณถนัดอะไรงั้นเหรอ
ร้องเพลง
ลองบอกรักดูหน่อยได้ไหม อาหารที่ชอบเหรอคะ
ของหวาน
เครื่องดื่มเหรอคะ
ชา
มังงะล่ะ
ไม่มี
อนิเมะล่ะคะ
แฟนตาซี
เกมเหรอคะ
นี่
เพลงโปรด
เยอะแยะไปหมด
ไม่ชอบอะไรเหรอคะ
แมลง
ชื่นชมใครอยู่
พอลีกอน
ความฝันของคุณคืออะไร ช่วยกล่าวปิดรายการหน่อยค่ะ
พอลีวิน ถึงแม้ว่าจะพูดไม่รู้เรื่องแต่วูฟน่าตัวในล่าสุดทุกคนสนับสนุนวูฟน่าด้วยนะคะในอนาคตวูฟน่าจะอัปเดตต่อๆไปค่ะ เย้ จ้าเน